สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวคำไซภูทองอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวคำไซภูทองก็ยังอยู่บ้านพี่น้อง ยังอยู่หน้าบ้านของไอ้บ่าวคำเองเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวคำก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปเยี่ยมไปยามไปรีวิวเบิ่งอันเฮือนพี่น้องน้ำเพชรเนาะ อยู่ที่หมู่บ้านของบ่าวคำเองพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าบ่าวคำผ่านมาเห็นเพิ่นอยู่บ้านเนาะ บ่าวคำสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเยี่ยมไปชมไปยามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไป โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวคำก็ย่างมาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วเนาะ เฮือนพี่น้องน้ำเพชรเนาะ สบายดีนะ เฮ็ดหยังอันนี้ หนาวบ่ <laughs> คือบ่ใส่เสื้อแขนยาวซะ
บ่อยากใส่
แต่บ่อยากใส่ <laughs> แต่ว่าหนาวบ่ ผิงไฟพี่น้องเอ้ย อากาศมื้อนี้ก็เย็นแน่พี่น้องเนาะ โอเคเนาะ ขึ้นไปหาทางพี่น้องน้ำเพชรก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตเด้อ ถอดเกิบก่อน <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย แต่อุ่นอยู่ได้เฮือนก็ได้
<laughs>
สบายดีเด้อแม่ตู้
สบายดี
<laughs>
หนาว
สบายดีเด้อทางนั้นเด้อ
โอ้ย สบายดี
เออ เอ้ย เฮ้ย
น่ะ
โอ้
ลูกน้อย
ลูกชายบ่คือลูกสาวนี่ฮะ
ชาย
ลูกชายบ่
โดย
เออ
มันคักแท้ได้
เพิ่นบ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้
โอ้
มันยังหนาว
ยังหนาวเนาะ
มันยังหนาว คันบ่หนาวก็ออกหาขุดกะปูกะแป้งทางนาพุ้นแหละ มากิน
<laughs> แต่ละมื้อนี่บ่ ไปซุมื้อบ่แม่
บ่ได้ ลางมื้อก็ไป ลางมื้อก็บ่ได้ไป อยู่ไปซี่แล้ว
โดย โดย
อยู่ไป มื้อก็ไป ลางมื้อก็บ่ไป บ่อยากไป มันหนาว
<laughs> มันเย็นเนาะ
คันแดดบ่ออกบ่ได้ไป
โดย โดย
เก็บผักเก็บหญ้ามากิน
<laughs> ทางอันบ่าวแสนเพิ่นมามื้อนั้น บ่าวคำก็บ่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวคำเพิ่นยากเวียก เป็นหมู่บ้านของบ่าวคำเองนั่นแหละ <laughs> แต่บ่าวคำก็บ่ได้ยากเวียกเนาะ ไปมาก็ค่ำมืด ก็เลยบ่ได้มาเยี่ยมมายามทางแม่เพิ่นเนาะ น้องน้ำเพชรบ่ได้อยู่บ่มื้อนี้
เพิ่นบ่ได้อยู่ เพิ่นไปใส่บาตรมานี่
โอ้ ลงวัดเนาะพี่น้องเนาะ
โดย วัด
น้องน้ำเพชรลงวัดเนาะ โอ้ นี่
ใส่บาตร
โดย โดย นี่ก็แม่น้องน้ำเพชรเนาะ
โดย
แม่น้องน้ำเพชรนี่อยู่บ้าน หมู่บ้านบ่าวคำเองพี่น้อง อีกหมู่บ้าน อีกแม่น้องน้ำเพชรหนึ่งอยู่พู้น อยู่ทางแก่งกระเบา
โดย
ว่ามีแม่น้องน้ำเพชรอีกคนหนึ่งก็ได้ โอ้
โดย ชื่อคือกันติ
แม่นเนาะ ชื่อคือกัน ชื่อลูกเพิ่นก็ได้
โดย
เป็นได้บ่แสนคือมาเยี่ยมมายามบ่ เพิ่นมา
มาแล้ว
โอ้
มาถึงนั่นแล้ว
โอ้ เพิ่นมามีโครงการเกี่ยวกับช่วยเหลือแม่อยู่บ่ โอ้
ช่วยเหลือนี่แหละ
โดย
มาอยู่ตู้ว่าลูกหลานมาช่วยเหลือว่ะ
<laughs>
มันบ่มีอ่ะ นี่แหละมันทุกข์มันยากมันบ่มี
โดย โดย
อยู่ว่าลูกหลานมาช่วยเหลือ ช่วยข้าวช่วยน้ำกินนี่แหละ ช่วยความอยู่ความกินนี่แหละ
โดย โดย เพิ่นเอาข้าวมาให้บ่ จักสอบ
บ่ บ่ได้เอามามื้อน่ะ
มื้อใดบ่ได้มาบ่
มื้อนั้นเพิ่นเอา
เอาแต่เกลือเกลือหก
เกลือแน่แป้งนัวแน่
แป้งนัวสี่สอบ
เอาเกลือแป้งนัวเนาะ น้ำปลามาให้
ขนมแน่ นมแน่ เพิ่นเอาให้
โดย โดย โดย
ซื้อมามื้อน่ะ
โอ้ แต่ก่อนเพิ่นก็เคยเอาข้าวมาให้อยู่เนาะ
ข้าวบ่จิตมากอะ เอามาอยู่ข้าว ข้าวมาให้ เป็นข้าว เป็นขนม เป็นนมแหละ เป็น โดย อยู่ของกิน เป็นเอือกเป็นเกลือนะ เพิ่นเอามาให้
อ๋อ
นี่อยู่
โดย
ข้าวเพิ่นเคยมาให้อยู่ติ ตอนนั้นอยู่กับไผใช่ไหมนี่
อยู่กับลูกนี่แล้ว
โอ้ สามคนบ่ สองคน
สี่
โอ้ ลูกหลานนำเลยเนาะ
ลูกหลานนั่นแหละ ลูกน้อยนำ ไปแล้วบ่มี
กินนมแม่อยู่บ่นี่นะ
กินนมแม่ก็บ่ได้กินแล้ว มัน
มันบ่ค่อยได้กินแน่ เดี๋ยวนี้ โอ้ ซื้อนมเล็กแต่ซอยให้มันเดี๋ยวนี้
โอ้ ซื้อเล็กแต่ซอยเนาะ
น้ำนมบ่มี
น้ำนมบ่มีพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้มันน้ำนมบ่ออกแล้ว มันบ่มีน้ำนมเลย ซื้อแต่นมแล้วก็ซอยได้ให้
อ๋อ
กินบ่อิ่มละให้
คือกล้องเทื่อใดแล้ว กินบ่อิ่มมันให้
จักเดือนเลยนี่
แล้วก็ 5 เดือน
โอ้ 5 เดือนเนาะพี่น้องเนาะ
5 เดือนเต็มมื้ออื่นนี่แหละ
ให้ มีก็กิน มันบ่มีก็บ่ได้กินนี่แหละ <laughs> น่าสิแล้วไปหาหยังมันก็บ่จักความไปหา
แม่น มันเย็นเนาะ
คือว่ายามมันออกมันออก คือแต่เก่าแล้วเฮาไปหา มายังว่าพอได้ บัดนี้ก็แล้วแหละ ยาม นี้ต่อไปยังบ่ได้กินฮอดข้าว
ไปยามมันก็ไปหาหน่อไม้อยู่บ่ มีอยู่บ่หน่อไม้ก็ได้
บ่มีนี่
เดี๋ยวนี้บ่มี
บ่มี คันคือปีมันออกปีมันป่งเลย เออ มันออกแต่ปีนั้นได้
หน่อไม้นะบ่ เฮาก็ไปหามาขายเด้เนาะ
หามาขาย ขอข้าว
อ๋อ มา ไอ้ขอข้าว เปลี่ยนข้าวจังซี่บ่
ขอเปลี่ยนข้าว
ไปขาย
ได้เทื่อพอได้อันซื้อพริกแป้งนัวแล้วก็เปลี่ยนข้าวกินนำ
<laughs> โอ้ โดย โดย
ได้ก็บ่หลายแหละ ได้ถือสี่ถุงห้าถุงหั้นแหละ นี่บาทก็บ่มี หมดเงินสิใช้ก็บ่มี หาเปลี่ยนไปซั่นแล้ว
โอ้ โดย โดย
ขายได้เล็กได้น้อย พอซื้อพริกมะเขือแป้งนัวกินแล้ว
สี่ห้าถุง เฮ็ดถุงเท่าใดแม่ เฮ็ดถุงเท่าใด สี่ห้าถุงอะ เอาไปขายเฮ็ดถุงเท่าใดน่ะ
ไปขายหน่อไม้นะ
แม่น
ถุง 5,000
ถุง 5,000
คนสุดท้ายบ่ได้ 5,000 น่ะ
โอ้
ได้แต่ 2,000 กับ 1,000
<laughs> สี่ห้าถุงก็ได้ โอ้ ก็บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ
ก็บ่หลาย
ไปขายหน่อไม้
บ่หลาย
ยังบ่พอได้ซื้อไปเก็บเล็กไปนัวกินเด้เนาะ
คนสุดท้ายมาน่ะ พู้น 500 ซ้ำ 500 กีบนะ
เออ
มันสิตกไปหยัง
เคยมีบ่
เอ้า มันก็เคยมีนะ ไปอยู่ แต่ใดเด้นะ
<laughs> เออ
บ่ค่อยได้จักเทื่อได้ คือหมู่ว่าแล้วล่ะ ผู้ 10 ผู้ 20 น่ะ บ่เคยได้จักเทื่อ
โดย โดย
ไปนี่นี่
ใช้ไฟหยังแม่อยู่เฮือนนี่ ใช้ไฟหยัง
บ่ได้ใช้หยัง
โอ้ ยังบ่มีไฟเนาะ
ยังบ่มี ฟืนไฟก็บ่มี
โอ้
สากหยังก็ไปขอสากนำเพิ่น
ขอสากเพิ่นนะอยู่วัด
สากโคมสากหยังนี่บ่
เออ สากนำพ่อเนี่ย ขอสากนำเพิ่น
โดย โดย ไปสากลงอยู่วัดเนาะ
มันว่าแต่สากฟืนสากไฟแหละ ข้าวน้ำคือกันแล้วก็บ่มีแล่นลง ลงใจเพิ่นนะ เพิ่นมีเพิ่นให้ คันถึงมื้อวันศีลซี้น่ะ เออ หลายเพิ่นให้
ถ้าวันศีลมันหยังเนาะ เพราะว่าคนลงใส่บาตรหลายเนาะ
ก็แม่นแล้วข้าวสารข้าวสุกนะ เอามา
โดย โดย
อุ่นกิน
โดย
ไปนั่งข้าวกับข้าวก้นห้วย
โดย โดย
ไปมันเป็นกระตุ้มขนมก็เพิ่นให้อยู่ ส่วนหลายมีแต่นำวัดแหละ มันคือนำบ้านนี่นำบ่มีชูบ่มีคนปานใด มีก็มีได้หน่อยนะ
โดย โดย
เขานอนไฮ่นอนนาเบิด
โอ้
อ้าว บัดนี้แล้วกูสิตายหิวข้าว บัดนี้แล้วอะ คนนอนไฮ่นอนนาเบิด มีก็มีละเฮือนใดนะ ไปขอได้ ขอได้แต่ละเทื่อละใดนี่ แต่สิลำไปอีกก็บ่ได้อีก อายเขา อายหมู่ เกรงใจหมู่
ເຮັດໄດ້ຊັ້ນເນາະ.
ໄປນີ້ແຫຼະ ລົງວັດລົງວາແຫຼະ ຫາກິນ.
ນະ ສະໝັກກຳໄລ
ກຳໄລ
ອໍ
ໄປຫາຫ້ອງຫາຄໍກິນທີ່ແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂອ້ ທາງເອື້ອຍເພິ່ນແຕ່ກ່ອນຢູ່ໃສ ທາງເອື້ອຍເພິ່ນ?
ຢູ່ແກ້ງແຮດ.
ແກ້ງແຮດ.
ແມ່ນ.
ເອົາ ໄປເຮັດວຽກບໍ່?
ໄປເຮັດວຽກ ໄປຕັດອ້ອຍນີ້ແຫຼະ.
ເອົາ ໄປຕັດອ້ອຍເນາະ.
ຜິດກຳແດ່ ແລ້ວກໍຍາກແດ່ ເຈັບເປັນ ແລ້ວກໍເລີຍມາກ່ອນ.
ໂອ້ ເຈັບເປັນ
ຕັດກໍມັນບໍ່ພໍໄດ້ ໄດ້ແຕ່ພໍຊື້ຢູ່ ຊື້ໝາກພິກແປ້ງນົວຫັ້ນແຫຼະ.
ຕັດອ້ອຍ ເພິ່ນໃຫ້ຈັ່ງໃດ ຕັດອ້ອຍນີ້ ເຮັດ ເພິ່ນຈ້າງບໍ່?
ມັດໜຶ່ງ 400.
ມັດ 400.
ເອີ ມັດໜຶ່ງ 400.
ໂອ້
ບາງເທື່ອບັດຍາກຫຼາຍ ມີແຕ່ພໍ່ເພິ່ນເຮັດ ມີແຕ່ໄປໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳຊື່.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ
ມີແຕ່ພໍ່ບັກອັນນີ້ເພິ່ນເຮັດ.
ໂດຍ
ນີ້ນະ.
ໄດ້ລູກຈັກຄົນນະເອື້ອຍນະ?
ລູກກັບມັນຜູ້ເກົ່າຫັ້ນສາມ ອັນນີ້ນີ້ກັບຜູ້ໃໝ່ອັນນີ້.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ແລ້ວຢູ່ນຳກັນເບິດບໍ່?
ລູກນະບໍ່?
ແມ່ນ.
ຢູ່ນຳສອງຄົນເດ້ນີ້.
ໂອ້ ຢູ່ນຳສອງຄົນເນາະ.
ຜູ້ກົກນັ້ນຢູ່ນຳຍ່າເພິ່ນພຸ້ນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ມາເວີຍ ມາຫຸ້ມກະດູກກັນນີ້ແຫຼະ.
ມາຢູ່ນຳນີ້ເນາະ. ເອີ ອົບອຸ່ນເດ້ ຢູ່ນຳກັນຫຼາຍຄົນກໍໄດ້.
ວ່າຢາກໄປກໍຍາກນຳບັກນ້ອຍນີ້ແລ້ວ.
ໃຊ່ແນ່ ແຕ່ວ່າມັນເຮົາ
ຢາກໄປເຮັດວຽກກະ
ໂດຍ ໂອ້ຍ ຢູ່
ເຮົາໄປປ່າໄປດົງ ເຮົາອຸ່ນນຳເຂົາ.
ໂອ້ ໄປປ່າໄປດົງ ໄປຫາ
ເຂົາໄປນຳ.
ໂອ້ ເອົາໄປນຳ. ຕານ້ອຍກໍໄປນຳ.
ບໍ່ໄດ້ໄປດອກອັນນີ້ ນ້ອຍ.
<laughs> ໂອ້ ເອົາໄປຕາມຫຼັງເນາະ ບໍ່ເຫງົາເນາະ.
ເອົາ ມັນບໍ່ເປັນຕາຢ້ານເດ້ ເຮົາໄປດົງ.
ແມ່ນໆ.
ປ່າດົງໄມ້. ນຳເຂົາຢູ່ນະອຸ່ນຢູ່.
ໂດຍ ໂດຍ.
ພໍປາກອ້ອມແອ້ມເຮືອນທີ່ແທ້. ອຸ່ນໄປ.
ໂດຍ ໂດຍ. ທາງພໍ່ເພິ່ນກໍຍັງຕັດອ້ອຍຢູ່ພຸ້ນບໍ່ ຫຼືວ່າໃດ?
ນີ້
ເພິ່ນມາແລ້ວ ຍັງບໍ່ສະບາຍແລ້ວ ຈັກໜ້ອຍແລ້ວວ່າຊິລົງໄປອັນຕອກປະຕູຫ້ອງນ້ຳ.
ອໍ ປະຕູຫ້ອງນ້ຳ.
ສອງສາມມື້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ບໍ່ສະບາຍສອງສາມມື້ແລ້ວ.
ໄດ້ປະຕູຫ້ອງນ້ຳແລ້ວບໍ່? ແລ້ວແລ້ວບໍ່?
ວ່າມື້ນີ້ອັນ ຊິມຸງກັບຊິຕອກບານປະຕູແລ້ວກໍເບິດ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ອັນເພິ່ນກໍ່ຫຍັງໃຫ້ແລ້ວເບິດແລ້ວ ເພິ່ນກໍ່ນະ.
ເພິ່ນກໍ່ເອງບໍ່?
ເພິ່ນກໍ່ເອງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ທາງເບິ່ງວ່າຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ ທາງສາວນວນເພິ່ນວ່າຈັກຊິໃຫ້ເທົ່າໃດແລ້ວ ວ່າຍັງບໍ່ຈັກ.
ໂອ້ ຫ້ອງນ້ຳນີ້ຄືທາງຜູ້ໃຫຍ່ສາວນວນບໍ່? ທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເນາະ.
ເພິ່ນວ່າຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທາງນັ້ນເພິ່ນຊິໃຫ້ເງິນເພິ່ນວ່າ.
ອໍ ມາເຮັດຫ້ອງນ້ຳເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ຈັກເພິ່ນຊິໃຫ້ເທົ່າໃດຍັງບໍ່ຈັກວ່າ.
ໂອ້
คำว่าบ่กล้าเฮ็ดห้องน้ำนี่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นสิให้ก็ย่านให้พ่อเพิ่นเป็นตัดอ้อยพุ่นแล้วว่ะ
โดย
พอได้เงินว่ะ จ้ำนำมาลูกยังเจ็บยังเป็นว่ะ
<laughs> อากาศก็เป็นเนาะ เด็กน้อยคือว่าแหละ เจ็บเป็น
นะ หมอแล้วก็หากะลุกวาน
อันนั้นก็หากะลุก
โดย โดย คือว่าแหละ แต่บ่าวคำเองก็ยัง <coughs> เสียงก็เปลี่ยนนะพี่น้องเอ้ย <laughs> หลายมื้อเติบเลยเด้นี่ บ่าวคำก็ได้
เจ็บก็เป็นนี่แหละ
เอา ทางห้องน้ำแม่เพิ่นก็ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทางผู้ใหญ่ใจดี ทางสาวนวลเนาะ เพิ่นได้ฝากมาซอยแม่เพิ่นเนาะ โดย โดย ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะ บ่าวคำก็แวะขึ้นมาเยี่ยมมายามก็บ่มีของฝากมาฝากพี่น้องเอ้ย พุ้นละ ไว้มื้อหน้ามื้อในพุ้นละเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่าวคำก็สิพาพ่อแม่พี่น้องลงไปชมด้านล่าง รีวิวรอบๆ บ้านแม่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะแม่เนาะ เอื้อยเนาะ โดย สบายดี โอเคเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวคำก็ลงมาแล้วเนาะพี่น้อง เบิ่งรอบๆ บ้านเฮือนแม่เพิ่นเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง รอบๆ บ้านเฮือนแม่เพิ่นเนาะ นี่ ก็คือสิอุ่นอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ไงพี่น้อง อบอุ่นเลยพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้นะพี่น้อง แต่ก่อนก็บ่ได้แบบนี้นะพี่น้องเอ้ย นี่ห้องน้ำเพิ่น โอ้ ห้องน้ำเนาะ พื้นที่ ก็คือไอ้สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ก็เป็นเฮือนเพิ่นเนี่ยพี่น้อง นี่เฮือนเอื้อยเพิ่นนี่ ก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวคำก็ได้ขึ้นมาทักทายโอ้ลมกับเพิ่นเนาะ ถามความเป็นอยู่เพิ่น เพิ่นก็อยู่เป็นอยู่หมู่บ้านบ่าวคำนั่นแหละ เมื่อก่อนก็บ่าวคำมันยังน้อยเนาะ ก็บ่ฮู้เรื่องราวเพิ่นปานใดเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวคำก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็ออกกันใน ก็มาพบกับบ่าวคำใหม่เนาะ ในคลิปนี้เนาะ บ่าวคำก็ขอฝากไว้กับพ่อแม่พี่น้องคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่าวคำก็จะได้กล่าวคำว่าสำบายดี